มีช่วงเวลาหนึ่งในการเดินทางของนักรบที่ทุกอย่างเริ่มเกิดขึ้นไวเกินกว่าจะบอกว่าเป็นเรื่องบังเอิญ และนิ่งเกินกว่าจะบอกว่าเป็นความฟุ้งซ่านของใจ มันคือช่วงที่สัญญาณในใจและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงนั้นเริ่มเดินมาตรงกลางพร้อมกัน คุณคิดอะไรไว้เพียงเบาๆ เหตุการณ์เล็กๆก็ขยับมาสะท้อนให้เห็นทันที คุณตั้งใจจะเคลื่อนเรื่องอะไร คนหรือสถานการณ์ก็มาต่อจิ๊กซอว์ให้ คุณหยุดพลังในใจ เหตุการณ์ก็หยุดจริงๆ คุณปล่อยเรื่องหนึ่ง โลกก็หยุดส่งแรงของเรื่องนั้นมารบกวน นี่ไม่ใช่พลังพิเศษ ไม่ใช่ความสามารถเหนือธรรมชาติ แต่มันคือสัญญาณว่าคุณกำลังก้าวเข้าสู่ช่วงระยะห่างเป็นศูนย์ ช่วงที่ใจนั้นไม่แซงโลก และโลกไม่ได้ทิ้งใจของคุณไว้ข้างหลัง ทุกอย่างเริ่มตรงเวลาเดียวกัน ความไวแบบนี้ไม่ใช่ความเร่งรีบของความอยาก แต่มาจากความนิ่งที่ตกผลึก จนพลังภายในและพลังภายนอกไม่ต้องหาจังหวะเข้าหากันอีก เพราะมันเป็นจังหวะเดียวกันอยู่แล้ว ในตอนนี้เองนักรบจะเริ่มเห็นความจริงอีกระดับหนึ่งว่า ในบางครั้งคุณไม่ได้เป็นคนที่ดึงเหตุการณ์เข้ามา แต่เพราะคุณและเหตุการณ์นั้นอยู่บนคลื่นเดียวกันมานานแล้ว เพียงแต่ในวันนี้คุณนิ่งพอที่จะเห็นมันตรงๆ มีสัญญาณหนึ่งที่บอกว่าระดับพลังของคุณนั้นเปลี่ยนไปแล้วจริงๆ ไม่ใช่การเห็นนิมิต ไม่ใช่ความรู้สึกพิเศษ ไม่ใช่ความคิดบวกแบบพยายาม แต่มันคือเหตุการณ์ภายนอกนั้นเริ่มตอบสนองต่อภายในของคุณไวขึ้นเรื่อยๆ ไวในแบบที่คุณเองก็ยังรู้สึกว่ามันเร็วเกินไปสำหรับคำว่าบังเอิญ ตัวอย่างเช่น คุณตั้งใจเงียบเรื่องหนึ่งในใจ คนนั้นก็เงียบกลับในวันเดียวกัน คุณคิดถึงใครแค่แวบเดียว เขาก็ติดต่อมาภายในชั่วโมง คุณตั้งใจจะหยุดทิศหนึ่ง เหตุการณ์ฝั่งนั้นก็หยุดหมุนทันที คุณตั้งใจจะเดินต่อ มีคนหรือจังหวะใหม่โผล่มาแบบพอดี สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่มายาคติของความคิด และไม่ใช่คิดอะไรเจออย่างนั้น แบบกฎดึงดูดฉบับพื้นฐาน แต่มันคือสัญญาณของสนามพลังที่ปรับคลื่นแล้ว เพราะเมื่อพลังภายในของคุณนั้นนิ่งจริง ทิศชัดจริง ความตั้งใจสะอาดจริง แรงสั่นสะเทือนใจของคุณนั้นไม่สเปะสปะอีกต่อไป มันจะเป็นเหมือนเส้นหนึ่งที่ขึงตรง แม่น และส่งสัญญาณออกไป โดยไม่มีคลื่นรบกวนแทรก แต่สิ่งสำคัญที่นักรบต้องรู้ก่อนคือ เหตุการณ์ตอบกลับไวไม่ใช่เพราะคุณเก่งขึ้น แต่เพราะสิ่งที่เคยทำให้คลื่นของคุณสั่นไม่มีอยู่อีกแล้ว ความกลัวที่เคยเบี่ยงทิศ ความอยากที่เคยเร่งให้เร็วเกินเหตุ ความสงสัยที่เคยตัดพลังตัวเอง ความลังเลที่เคยทำให้แรงนั้นเบาลง ความฟุ้งที่เคยทำให้สัญญาณมันไม่ชัด ทั้งหมดนี้เริ่มหายไปทีละชั้น เมื่อไม่มีสิ่งเหล่านี้ ใจจะส่งสัญญาณออกไปแบบตรง นิ่ง และคม โลกก็จะสะท้อนกลับมาแบบตรง นิ่ง และคมเช่นกัน สิ่งที่เกิดขึ้นจึงเหมือนมีจังหวะที่ประสานกันอยู่ตลอดเวลา เหมือนสองสิ่งที่เคยต้องรอให้ตรงกัน ในตอนนี้หันหน้ามาคุยกันเองได้ โดยไม่ต้องให้คุณไปจัดการอะไรเลย นี่คือช่วงที่เหตุการณ์เริ่มตอบกลับก่อนที่คุณจะอธิบายความรู้สึกของตัวเองได้ทันด้วยซ้ำ และนั่นคือสัญญาณว่าคุณกำลังก้าวเข้าสู่ในระดับที่ระยะห่างระหว่างแรงในใจและแรงในโลกนั้นแทบเป็นศูนย์ วันที่ สองร้อยห้าสิบ เมื่อแรงตอบกลับคุณไวขึ้น จนแทบไม่มีระยะห่างระหว่างใจคุณกับเหตุการณ์ เพราะความสอดคล้องในระดับสูงทำให้ความคิด คำพูด การกระทำ สะท้อนออกมาในโลกแทบจะในเวลาเดียวกัน สิ่งหนึ่งที่ทำให้นักรบในระดับนี้แตกต่างจากที่เคยคือ เหตุการณ์ไม่ได้ตอบกลับคุณผ่านความคิดแล้ว แต่ตอบกลับผ่านความตั้งใจลึกที่คุณเพิ่งรู้ตัวว่ามีอยู่ คุณอาจสังเกตว่าคุณยังไม่ทันเรียบเรียงคำ แต่เหตุการณ์ก็ตอบทิศนั้นให้ คุณยังไม่ทันตัดสินใจ แต่ประตูบางบานก็ปิดหรือเปิดให้เห็นทาง คุณยังไม่ทันอธิบายความรู้สึก แต่คนตรงหน้ากลับฟังใจของคุณได้มากกว่าฟังคำพูด แทบไม่มีขั้นตอน แทบไม่มีการตีความ แทบไม่มีช่องว่างให้ลังเล มันคือช่วงที่ความคิดของคุณไม่ได้เป็นตัวนำ แต่เป็นแรงแก่นในใจที่ถูกสะท้อนออกมาผ่านเหตุการณ์จริง แบบเกือบทันที คุณเริ่มเห็นเหตุการณ์แบบใหม่ๆ เช่น เมื่อมีคนเดินเข้ามาถามในสิ่งที่คุณเพิ่งหมุนแก้อยู่คนเดียว เหมือนงานบางชิ้นได้ตัดสินใจแทนคุณเองว่าควรไปต่อหรือยุติ เหมือนความสัมพันธ์บางความสัมพันธ์นั้นขยับเข้าหา หรือค่อยๆจางไปเอง เหมือนโลกกำลังจัดโต๊ะไว้ล่วงหน้า ก่อนที่คุณจะเดินไปถึง ทั้งหมดนี้ไม่ใช่ความบังเอิญซ้ำซ้อน แต่มันคือการสะท้อนระดับลึกระหว่างใจกับโลก เมื่อความคลาดเคลื่อนของพลังลดลงจนเกือบเป็นศูนย์ และที่สำคัญที่สุดคือ เหตุการณ์เริ่มสะท้อนใจจริงของคุณ ไม่ใช่ความคิดที่ซ้อนทับอยู่ด้านบน เพราะเมื่อคนเราไม่ต้องใช้ความคิดมาสั่งการทุกอย่าง สิ่งที่ถูกสะท้อนออกมา จะเป็นภาวะที่บริสุทธิ์กว่า นิ่งกว่า แม่นกว่า และตรงกว่า และนี่จะทำให้คุณเห็นความจริงบางอย่างที่เคยไม่กล้ายอมรับ โลกไม่ได้ตอบสนองต่อสิ่งที่คุณคิด แต่ตอบสนองต่อสิ่งที่คุณเป็นในระดับลึก และเมื่อสิ่งที่คุณเป็นนั้นเริ่มนิ่งขึ้น เส้นทางภายนอกจะชัดขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ โดยไม่ต้องบังคับให้มันชัด ไม่ต้องตีความให้มันใช่ และไม่ต้องเร่งให้มันเกิดเร็วกว่าเวลาที่เหมาะสม คุณไม่ได้แค่จัดวางตัวเองแล้ว แต่เริ่มประกบคลื่นกับแรงของเหตุการณ์แบบเต็มระนาบ จนแทบไม่รู้แล้วว่า อะไรเริ่มก่อนกันแน่ คุณหรือโลก มาดูเทคนิคสามเทคนิคของนักรบ การขยับในระยะห่างเป็นศูนย์ ในระดับพลังที่เหตุการณ์ตอบกลับทันที นักรบจะไม่ใช่ความพยายามเป็นตัวนำอีกต่อไป แต่จะใช้ความนิ่งที่แม่น และการเคลื่อนที่แบบสอดประสาน เพื่อไม่ทำให้แรงสะท้อนที่มาไวนั้น หลุดทิศเพราะการตีความผิด เทคนิคที่หนึ่ง หยุดตีความทันทีเมื่อมีสัญญาณเกิดขึ้น เมื่อเหตุการณ์นั้นขยับเร็วขึ้น สิ่งที่อันตรายที่สุดคือ ตีความเร็วไปก่อนที่ใจจะนิ่งพอ นักรบจะหยุดทุกการสรุป หยุดทุกความหมายที่ใจอยากรีบใส่ให้มัน และฟังแรงแทนการฟังเรื่อง สิ่งที่ต้องทำเมื่อมีเหตุการณ์ตอบกลับไวให้หยุดสามวินาที หายใจลึกหนึ่งครั้ง ถามตัวเองว่าแรงมันดันหรือแรงมันดึง ถ้าตอบไม่ได้ นั่นแปลว่ายังไม่นิ่งพอ ให้คุณหยุดนิ่งก่อน ตัวอย่างคุณคิดถึงใครแวบเดียว แล้วเขาทักมา อย่าด่วนตีความว่าเขาคิดถึงเรา สิ่งที่เกิดคือ แรงกำลังประกบคลื่นไม่ใช่อารมณ์ คุณคิดอยากพักเรื่องงาน แล้วมีอีเมลเลื่อนประชุมเข้ามาพอดี ให้หยุดก่อน อย่าพูดว่าโชคดีจัง ให้ฟังว่าแรงกำลังบอกพักก่อนหรือจัดทิศใหม่ นี่คือวิธีที่นักรบป้องกันไม่ให้สัญญาณที่มาเร็วนั้น ได้กลายเป็นการตัดสินใจที่ผิด เพราะใจนั้นวิ่งแซงพลังไปก่อน เทคนิคที่สอง ตอบกลับด้วยการวางทิศแทนการขยับทันที ในระยะห่างเป็นศูนย์ การขยับเร็วเท่ากับทำให้คลื่นนั้นแตกได้ เพราะความเร็วของใจอาจไม่เท่าความนิ่งของแรงจริง นักรบจะตอบกลับโลกด้วยการตั้งทิศในใจก่อน ไม่ใช่รีบลงมือทำ วิธีการฝึก ถ้าสถานการณ์เข้ามาไว ให้ตอบด้วยทิศ เช่น ตอนนี้ขอให้สิ่งนี้เดินไปในทิศที่ชัดขึ้นทีละชั้น วางทิศไม่ใช่ลงมือ ให้แรงเป็นคนพา ไม่ใช่ใจดึงไปเอง ตัวอย่าง มีโอกาสงานใหม่โผล่มาแบบรวดเร็ว วางทิศในใจว่าขอให้เส้นนี้ชัดขึ้นก่อน มีคนเสนอความสัมพันธ์หรือการร่วมงานทันที ให้วางทิศว่าให้ความจริงของแรงนี้เผยออกมาก่อน เพราะในระดับนี้ทิศที่คุณวาง มันคือเส้นที่จักรวาลจะขยับให้เอง ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องวิ่งตาม แค่นิ่งให้พอ เทคนิคที่สาม เคลื่อนเฉพาะสิ่งที่ผลักเองจากด้านในเท่านั้น เมื่อสนามตอบกลับไว คุณไม่ต้องใช้แรงดันจากความคิด เพราะนั่นจะทำให้พลังนั้นสั่นอีกครั้งหนึ่ง นักรบระดับสูงจะเคลื่อนเฉพาะสิ่งที่มันผลักออกจากภายในเอง ไม่ใช่สิ่งที่คิดว่าควรทำ วิธีการฝึกถามตัวเองว่านี่คือแรงของความถูกต้องหรือแรงของความกลัวว่าจะช้า ถ้าเป็นแรงของความสงบที่ค่อยๆดันให้คุณลงมือได้ แต่ถ้าเป็นแรงของความกังวลหรือความอยากให้ชัดเร็วขึ้นให้คุณหยุด ตัวอย่าง อยู่ๆรู้สึกอยากจัดโต๊ะทำงาน แต่อารมณ์นั้นนิ่งมาก นี่คือแรงของการเปิดทาง ให้คุณทำได้ อยู่ๆอยากทักใครสักคนแต่ใจกลับวอกแวก นี่คือแรงของความไม่มั่นคง ให้คุณหยุดรอก่อน อยู่ๆอยากเริ่มโปรเจกต์ใหม่ทั้งๆที่ไม่ได้บอกใคร ถ้ารู้สึกเหมือนแรงดันเบาๆจากด้านใน นี่คือจังหวะจริง เพราะในระดับนี้สิ่งที่ผลักจากข้างใน มันคือสิ่งที่เชื่อมตรงกับสนามของจักรวาล คุณไม่ได้แค่สังเกตเหตุการณ์อีกต่อไป แต่เริ่มเคลื่อนในจังหวะเดียวกับโลก โดยไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องตีความ และไม่ต้องเดา สามเทคนิคนี้จึงเป็นการรักษาระดับพลัง ไม่ให้ใจนั้นเร็วกว่าสนาม และไม่สนามหมุนแรงเกินกว่าที่ใจจะรับได้ นี่คือโหมดของนักรบที่ไม่ได้สร้างด้วยแรงผลัก แต่เคลื่อนด้วยแรงที่สอดคล้องกันจนแทบไม่มีระยะห่าง ระหว่างโลกและใจ สรุปเทคนิคกันอีกครั้งค่ะ เทคนิคที่หนึ่ง หยุดตีความทันที เหตุการณ์ที่ตอบกลับไวต้องไม่ถูกบิดด้วยการตีความเร็วเกิน เทคนิคที่สอง ตอบด้วยการวางทิศ ความไวของเหตุการณ์ต้องถูกตอบด้วยทิศ ไม่ใช่การรีบทำ เทคนิคที่สาม เคลื่อนเฉพาะสิ่งที่ผลักจากด้านใน การลงมือทำที่แท้ไม่ได้เกิดจากความคิด แต่มาจากแรงดันที่นิ่งและจริง ในระดับที่เหตุการณ์ตอบกับคุณไวขึ้นเกือบทันที นักรบต้องไม่รีบตีความ ไม่รีบขยับ แต่ใช้สามเทคนิคของความนิ่งที่แม่น เพื่อให้ทุกการตอบกลับของโลกยังคงตรงทิศสะอาด และไม่ถูกลากด้วยความอยากหรือความกลัว จนเกิดสภาวะใหม่ ใจกับโลกสะท้อนกันแบบทันที เพราะคลื่นเดียวกันแล้วจริงๆ คุณเริ่มเห็นภาพบางอย่างที่ต่างจากทุกช่วงในอดีตของการเดินทาง คุณไม่ได้เคลื่อนเพราะอยากให้โลกตอบ และโลกก็ไม่ได้ตอบเพราะมันอยากเอาใจคุณ แต่เพราะคลื่นของคุณและโลกนั้น เริ่มสอดประสานอยู่ในระดับที่ไม่มีใครนำ ไม่มีใครตาม ทั้งสองขยับพร้อมกันในทิศทางเดียวกัน บนความเร็วเดียวกัน โดยไม่ต้องมีการนัดหมาย นี่คือภาวะที่นักรบจำนวนไม่มากจะได้สัมผัส เพราะมันต้องผ่านทั้งการปล่อย การนิ่ง การเชื่อใจ และการยอมให้ใจนั้นเดินเท่าโลก ไม่แซงและไม่ช้า และเมื่อถึงระดับนี้สิ่งที่เปลี่ยนไปแบบลึกที่สุดคือ คุณไม่ได้พยายามสร้างโลกอีกต่อไป แต่โลกเริ่มเปลี่ยนตามพลังของคุณในแบบที่คุณไม่ทันสังเกต บางความสัมพันธ์เริ่มเข้ามาในจังหวะที่ใช่ บางโอกาสเริ่มหมุนเข้าทั้งๆที่คุณไม่ได้ไล่ตาม บางคนเริ่มเห็นคุณในแบบที่คุณไม่ได้ตั้งใจให้เห็น บางเรื่องเริ่มคลี่คลายด้วยแรงที่คุณแทบไม่ได้แตะเลย ทั้งหมดนี้มันคือสัญญาณว่า คุณไม่ได้ส่งผลต่อโลกด้วยการขยับแล้ว แต่ส่งผลต่อโลกด้วยการเป็น พื้นที่ที่คุณเริ่มเปลี่ยนโลก ทั้งที่คุณคิดว่าตัวเองแค่ใช้ชีวิตเงียบๆตามธรรมชาติ เพราะการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง ไม่ใช่สิ่งที่เกิดจากการกดปุ่มสร้าง แต่เกิดจากความถี่ใหม่ๆที่ค่อยๆกลายเป็นวิถีของคุณ จนคนรอบข้าง เหตุการณ์ และแม้แต่เส้นทางบางเส้นนั้น เริ่มปรับเข้าหาคุณเอง อย่างเงียบงันและแม่นยำ พบกันวันที่ สองร้อยห้าสิบเอ็ด เมื่อคุณเริ่มเปลี่ยนโลก ขณะยังคิดว่าตัวเองแค่ใช้ชีวิตธรรมดา เพราะการสร้างที่แท้ไม่ได้เกิดตอนคุณตั้งใจสร้าง แต่เกิดตอนที่คุณเป็นตัวเองอย่างลึกที่สุด